สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ วันนี้บ่าวแอ๊ดก็จะพามาเที่ยวบ้านด่านสาวคอยตำบลอ่านาแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมอ่ามาหาผู้ใดเนาะครับ มาเบิ่งมาชมเพิ่นเลี้ยงอ่าทั้งงัวทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะครับทั้งหมูป่าเนาะครับผสมประสานทั้งๆที่เพิ่นก็เป็นข้าราชการเนาะครับตามมาเบิ่งมาชมนำบ่าวแอดก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมอ่าเป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนำอ่าอีพ่ออีแม่นำคือเก่าเด้อครับเด้อไปเบิ่งมาชมนำกันนะครับไปมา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 ตามมาเบิ่งครับอยากได้อาชีพเสริมนะครับมาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะครับพี่น้องคักหลายดีหลายครับมาเบิ่งนำกันครับ อันนี้ก็จะพามาเยี่ยมมายามเนาะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
คุณพ่อชื่อหยังน้อครับ
โอ้ย ชื่อสุขสันต์ครับ
คุณพ่อสุขสันต์เนาะครับเนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงมาแบบครบวงจรเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจของคนอีสานบ้านเฮาของอำเภอนาแก่ของเฮาเบิ่งเนี่ยเพิ่นเลี้ยงหมูป่าพันธุ์หยังนะครับพ่อ
ครับผม พันธุ์นั้น หมูป่าลูกผสม
หมูป่าลูกผสมเบิ่งแน่เนี่ยอันนี้ก็เขาเรียกว่าพันธุ์หยังครับ
ครับ ป่าแท้ก็มีครับ อันนี้ลูกผสมครับ
ลูกผสมเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้ประจักเดือนแล้วครับ เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้เป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์คอกที่สองแล้วอันนั้นลูกลูกมันก็อยู่หันแหละครับ
คอกที่สอง อ๋อเนี่ยเพิ่นได้ลูกจักโตครับ
ครับ ลูกน่ะได้ได้เจ็ด
ได้
ตายไปสองเหลืออยู่ห้านะครับตัวนั้นจะ
อ๋อ สองคอกอยู่นำกันเนาะครับ
แม่พันธุ์ ครับผม
เนี่ย ได้พร้อมกันได้พี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย เนี่ยจักเดือนแล้วครับ เนี่ย
มันเดือน เดือนสี่สิบห้ามื้อครับ
อ๋อ
สี่สิบห้ามื้อ
อันนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วธรรมดาเดือนกว่าๆก็จำหน่ายได้แล้วเนาะครับเนี่ย
พร้อมแล้วครับ ครับ
เพื่อที่อ่าแบ่งให้เอื้อยอ้ายเพิ่นใดสนใจเนาะเอาไปเลี้ยงเนี่ยใครสนใจทักมาได้เลยเนาะครับ
ครับ
ในตรงนี้เนาะครับ หรือว่าจะโทรมาโดยตรงเดี๋ยวบ่าวแอดจะวางเบอร์โทรเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับให้โทรมาคุยกันเนาะครับ มาง่ายๆเองนะติดถนนดำเลยนะพี่น้อง เนี่ย อ่าถ้ารุ่นนี้ เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับรุ่นนี้นะ ประมาณเจ็ดแปดร้อยนี่แหละครับ
เจ็ดถึงแปดร้อยบาทเนาะครับนี่เบิ่งแน่นี่นี่ตะมุตะมินี่สายพันธุ์ตรงนี้เนาะครับเนาะสายพันธุ์พื้นบ้านหมูป่าเนาะครับ
ครับ
เพื่ออ่าอนุรงค์อนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องเบิ่งแน่นี่คักหลายเนาะครับบ่มีแต่บ่อนนี้ได้ เนี่ยเบิ่งงัวเพิ่นก็เลี้ยงเบิ่งไงพี่น้องเฮ็ดแล้วก็คักเนาะครับ คนบ้านเฮาเนาะเบิ่งหนึ่งนี่เพิ่นจะเฮ็ดแบบ อ่าทางพี่อีกจะเป็นพ่อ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 พันธุ์เนาะพี่น้องเนี่ย หลากหลายมีพันธุ์อย่างแน่ครับ
มีหมูป่าแท้ครับป่าเลือดร้อยตัวแม่ครับนี่นะเป็นพร้อมที่สิผสมแล้วตัวนี้นะ
ครับ
อันนั้นพ่อพันธุ์ครับอันนี้ดูล็อกผสมป้าครับตัวนี้ครับ
โอ้เนี่ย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 ถ้าถ้าที่อ่าเอื้อยอ้ายสนใจเนี่ยให้พ่อพ่อพันธุ์อ่าดูล็อกที่ให้บ่าวแอด
ครับ
มาหาให้เนี่ย มาดูได้เลยสนใจเนาะครับ เนี่ย ประมาณอันนี้พ่อพันธุ์ตัวเอ่อผสมดูล็อกเนี่ยหมูป่าผสมดูร็อคเนี่ย
ครับ
อ่า เท่าไหร่ถ้า
ถ้าที่ปล่อย
อ่าครับค่าที่ย้ายบ้านนะครับ
ครับก็ หาไปเท่าครับ
ห้าใบเท่าเนาะครับนี่เบิ่งห้าใบเท่าเด้อนี่พี่น้องเบิ่งนี่
ครับผม ผสมแล้วครับนั่นก็ลูกเพื่อนแหละครับนั่นนะครับอันแม่พันธุ์เมื่อกี้นี่นะครับลูกเพื่อน
อืม รูปลักษณ์ คักหลายเนี่ย เพราะว่าหยังการมาเลี้ยงหมูป่า
สองคอก
แต่ละคนแต่ละคนที่เพิ่นเลี้ยงหลายๆคอกเพราะมันตอบโจทย์ดีเดี๋ยวนี้คนนิยมหลายเพราะว่าหยังมันบ่เป็นมันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เนี่ย เพิ่นจะเลี้ยงไว้ครบวงจรเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
นี่ก็
ดูลูกลูกดูรอบเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ลูกนี่แหละครับลูกตัวนี้แหละครับพ่อพันธุ์
อืม เนี่ย อันนี้ก็พ่อพันธุ์บ่
อันนี้แม่พันธุ์ค่ะ
แม่พันธุ์เนาะเนี่ย
ดูลูกข้างในเนี่ย
นั่นลูกนะครับ
อืม
ลูกเก้าโตครับ
นี่เนี่ยโอ้ยปุยลุยอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ อ่อนซอนนครพนมอีกแล้วอำเภอนาแก่ของเฮาเนี่ย อาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามอยากส่งเสริมเนาะครับ ให้เกษตรกรท่านผู้ใดสนใจตรงนี้ได้เลยเนาะครับ เนี่ยวันนี้บ่าวแอดก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะในคอกของเพิ่นคักหลายพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยแต่ละคอกแต่ละคอกสนใจเพิ่นว่าพร้อมที่จะย้ายบ้านแล้วมาทักทายเข้ามาเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะพาเอ้ยอายท่านผู้ใดสนใจเดี๋ยวอ่าบ่าวแอดก็สำเร็จแล้วเนาะครับในการส่งอ่าต่างจังหวงจังหวัดเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะไปตามคอกต่างๆ ที่บ่าวแอดไปเนาะแล้วก็จะมารับลูกหมูส่งให้เอ้ยอายมักตัวใดพันธุ์ใดบอกบ่าวแอดได้เลยเนาะครับเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะมารับ หมูในคอกคอกนั้นที่บ่าวแอดไปอ่าส่งไปให้เอ้ยอายเนาะเนี่ยแต่ต้องไปเก็บเงินปลายทางเองเนาะครับเนาะตรงเนี้ย
ครับ
อืม เราจะไม่อ่า วันนี้เนาะครับบ่าวแอดได้มาเที่ยวมาชมเนาะครับเนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงทั้งไก่ทั้งอ่างัวเนาะครับอ่า ท่านปลัดสุขสันต์เนาะครับเนี่ยเบิ่งแน่งัวเพิ่นก็คักหลายได้พี่น้องมาเทื่อเดียวจบอยู่ตรงนี้เลยเนาะครับเนี่ยสนใจเนาะครับมาเยี่ยมมายามทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะเบิ่งมีแต่ตัวงามงัวเพิ่นน่ะพี่น้องอ่อนซอนเนาะครับอำเภอนาแก่เฮาอีกแล้วเนี่ย อ่าปลัดเนาะครับเนาะสุขสันต์เบิ่งแหน่เพิ่นเลี้ยงทั้งหมูปอกหมูป่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับสุขกระทรงเกษตรเนาะครับเบิ่งแหน่คักหลายดีหลายเนาะครับเบิ่งแหน่บ่าวแอดสิพาเลาะเบิ่ง เบิ่งแหน่ครับบ่ต้องรอกระสอบเกษียณได้เป็นข้าราชกข้าราชการเนาะครับเบิ่งแหน่แต่ละที่แต่ละที่ที่บ่าวแอดพาไปน่ะสุดยอดสุดปังสุดงามเบิ่งแหน่งัวเพิ่นก็มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องนอกเหนือจากงัวที่บ่าวแอดเคยพารีวกรีวิวให้เบิ่งแล้วก็จะเป็นหมูป่าสิ่งที่เป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามที่บ่าวแอดอยากแนะนำอยากส่งเสริมเอื้อยอายท่านใดสนใจเนาะครับลูกหมูป่าเนาะครับเพื่อจะ พร้อมที่จะย้ายบ้านแล้วตรงนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยบาทเนาะครับเนาะสนใจเนาะทักทายกันเข้ามาได้เลยถึงกำลังตุมุตะมิในสองคอกเนาะครับเนาะคุณแม่พวกแม่พันธุ์เนาะ เนี่ยที่บ้านอ่าด่านสาวคอยเนาะครับ ตำบล นาแก่ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเนี่ยบ่สนใจเนาะครับมาทักทายกันเข้ามาเนาะครับเบิ่งเนี่ยมีทั้งงัวเนาะเบิ่งเนี่ย งามหลายดีหลายพี่น้องเบิ่งแน่พ่อพ่อพ่อพันธุ์เบิ่งแน่เพิ่นก็ทำสวนยงสวนยางคือกันเบิ่งแน่ เกษตร อ่าเชิงผสมผสานเด้อพี่น้องสุดยอดสุดปังสุดงามเนาะเบิ่งแน่คอกเพิ่นก็ เพิ่นก็เฮ็ดไว้เพิ่นเป็นปลัดเนาะครับอยู่อำเภอ ศรีสงครามเนี่ยพ่อพันธุ์ ดูร็อก กำลังเติบโตเลยเนี่ย สีสันสวยงามเนี่ย ท่านผู้ใดสนใจที่ทักมาบ่าวแอดมาเนาะครับเนี่ยคืออ่าพ่อพันธุ์ ตัวนี้คือพันธุ์ผสมนะครับป่าผสมดูร็อคเนี่ยมันจะออกมาเป็นสายพันธุ์นี้เนาะครับอีกเจ้านี้ก็เพิ่งจะคลอดเนาะครับเนี่ย เนี่ย ลูกเพิ่นกำลังตะมุตะมิเนาะครับสนใจเนาะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยโอ้สีก็เป็นตาเป็นตาฮักตะเพงอะไรคุยลุยอยู่เนาะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่าเด้อครับพี่น้องฮักหลายแพงหลายคือเก่าพาไปเยี่ยมไปยามหาอาชีพเสริมเนาะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรท่านผู้ใดเนาะครับอ่าหลังจากอ่าเศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้เราก็ต้องอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา จะนำพาให้เรายากจนเนาะพี่น้องเบิ่งพ่อพันธุ์สุดยอด ของอ่าปลัดสุขสันต์เนาะครับ อำเภอนาแก่ของเฮาเบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดครบวงจรให้ลูกให้หลานได้มาเรียนรู้เนาะครับเบิ่งแน่เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรเบิ่งแน่เนี่ย โอ้ยคักหลายดีหลายท่านปลัดเนี่ย อืมเพิ่นก็ทำแบบบ้านๆเด้พี่น้องเบิ่งแน่ เฮ็ดเกี่ยวกับกระทรวงเกษตร คักหลายดีหลายเนาะเดี๋ยวอ่าใครสนใจเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะมารับตรงนี้เนาะใส่ตะกอกตะกร้าส่งมาให้เอ้ยอ้ายเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวแอดก็เริ่มทำได้แล้ว แต่ทางประเทศอ่าประเทศลาวอ่า ตอนนี้บ่าวแอดก็ศึกษาอยู่ว่าข้ามประเทศแบบใดเนาะแต่ประเทศไทยเรามันโชคดีตรงที่เรามีหมูป่าไม่ได้อ่าสูญพันธุ์เราสามารถขยายพันธุ์ได้เนาะดีหลายๆ แต่ประเทศอื่นเขาก็จะหมดแล้วเนาะครับ เนี่ยตรงเนี้ย คนบางท่านนะครับ ว่าจะมาทำอาชีพตรงนี้ก็บอกว่าเออรอกระสกเกษียณแต่ตรงนี้เนาะท่านปลัดเนาะครับอ่าศรีสงครามของเฮาแต่เพิ่นก็มาอยู่ที่อำเภอนาแกเขาเป็นคนอำเภอนาแกโดยตรงเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เนี่ยเพิ่น ทักทายพูดคุยเบิ่งคลิปบ่าวแอดบ่าวแอดก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นเพิ่นก็ทักทายไถ่ถามตลอดสนใจเนาะครับเนาะหมูป่าเนี่ยพันธุ์ผสมดูร็อคเนี่ยพ่อพันธุ์เพิ่นเฮ็ดไว้นี่คักหลายพี่น้องเนี่ยเป็นอาชีพเสริมอยากอ่าแนะนำให้เกษตรกรท่านผู้ใดที่เพิ่นว่าอุ้ยเลี้ยงหลายๆแล้วเอาไปปล่อยใส่พี่น้องบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวในพื้นที่ของอ่าบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะไปเยี่ยมตามคอกต่างๆ แล้วก็อ่าเดี๋ยวนี้อ่ามี F ทรง เอฟ ซี เพิ่นทักทายมาจากต่างจังหวงจังหวัดเนาะครับเพิ่นก็อยากได้ไปแต่ก่อนบ่าวแอดไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้บ่าวแอดก็ไปศึกษา อ่าและอ่าต้นทุนในการเลี้ยงนะครับเอ่อเอาอาหงอาหาร
ก็เลี้ยงง่ายๆอยู่ครับกับพวกกล้วยพวกไอ้ ยอดมะกะถินเท่านี้แหละครับตัวนี้นะ
อืม ครับ ที่ให้กินง่ายๆแบบบ้านๆเนาะครับ
ครับแล้วก็มีห้ำมีหัวอาหารแน่น่ะนะเสริมเข้าไปครับ
อ๋อเสริม เนี่ย เบิ่งแหน่เพิ่นเลี้ยงแบบง่ายๆ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ลืมเนาะ ก็ไปเยี่ยมทางบ้านห้วยหีบมา ก็หมู่เพิ่นก็อยากได้เบิ่ง เพิ่นก็จะมาเบิ่งเพื่อสิเอาไปพร้อมแต่
อืม
มื้อใหม่ถ้าปลัด อ่า ว่างพู้นแหละเนาะครับเดี๋ยวให้เพิ่นตรงนี้
ครับ ครับ
เห็นบ่เพิ่นคอกเพิ่นก็เฮ็ดไว้เห็นบ่ท่านปลัดเพิ่นน่ะ เนี่ย อืม
อันนี้ เลือดร้อยครับนี่ครับ
เนี่ย อันนี้เลือดร้อย
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์เลือดร้อยเนาะครับพร้อมผสมนี่ตรงเนี้ยใครสนใจเนาะครับ
พร้อมผสมครับนะครับ
มีทั้งเลือดลงเลือดร้อย ทั้งอ่าหมูป่าพันธุ์ผสมพี่น้องเบิ่งแหน่ คักหลายเพิ่นเฮ็ดเชิงแบบอ่าเกษตรกรแบบพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะครับ แบบคนบ้านๆของเราขนาดเพิ่นอ่ามีการมีงานทำเพิ่นก็ยังเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเบิ่งแหน่พี่น้องเลี้ยงงงเลี้ยงงัวเบิ่งแหน่นี่ อืม โอ้คักหลายดีหลายเนาะครับท่านปลัดเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับเบิ่งแหน่นี่ หมูป่าเพิ่นแต่ในในคอกในคอก ลูกตรงนี้ก็ใครสนใจเนาะครับ เนี่ย ตรงนี้ เจ็ดถึงแปดร้อยบาท เนี่ย สนใจทักมาได้เลยเนาะพี่น้อง เนี่ย อ่อนซอนนครพนมตลอดเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พามาเยี่ยมมายามคอกหมูป่า แบบบ้านๆเนาะครับ ใครสนใจอยากที่อยากจะนำไปหลอกไปเลี้ยง หรือว่าอาจจะไปบริโภคบริโภคเนาะครับ เนี่ยสนใจเนาะครับทักทายก็ไถ่ถามกันมาได้เดี๋ยววางอ่าแปะอ่าเบอร์ถอกเบอร์โทรไว้ให้ไถ่ถามกันเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็อ่า พามาเบิ่งกับเพิ่นเนาะครับ นี่ตรงนี้ก็คือปล่อยไปหลายคอกแล้วบ่ครับ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับแล้วก็หามานะตัวนี้นะ
อ๋อช่วงเทศกาลเทศกาลเนาะครับ
แม่นครับโอ้ยบ่พอครับบ่พอขายตัวนี้นะ
อืม แต่ผมก็อยากให้แนะนำเป็นแบบอยากให้มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้มันจะได้ราคาอัพจาก
ครับ
อ่าสายพันธุ์อ่าจากเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยเห็นว่าสไตล์กับไอหมูป่าผมน่ะแต่ก่อนผมก็ทำเลี้ยงพันธุ์นี้เหมือนกัน
ครับ
แต่แล้วก็ไม่ทิ้งตรงเนี้ย แต่เราก็เลี้ยง
อืม
แต่อยากให้เป็นพันธุ์ผสมเหมยซานมันจะตัวใหญ่ครับ
อ๋อครับ
ราคามันก็จะ
ขยับขึ้นครับผมครับ
เพิ่มขึ้นอีกครับ อ่าเริ่มต้นจากอ่าประมาณเดือนกับสิบห้าวันเนาะไปสักพักหนึ่งเราก็จะขายตัวละพัน ห้าถึงหกโลมันจะตัวใหญ่
ครับ
ที่เหมือนที่ผมเราลงคลิปให้ดูนะครับ แต่สายพันธุ์ตรงนี้นะมันเป็นสายพันธุ์พื้นบ้าน
ครับแม่นครับ
อ่ามันตัวเล็ก แต่มันก็อยู่อยู่ราคานี้ประมาณนี้นะครับเนี่ย
แม่นครับ ครับครับครับแม่น
ตรงเนี้ย แต่รูปร่างน่ะ สวยเนี่ย เพื่อนผสมคล้ายๆกับหมูบ่าวแอดเลยเนี่ย เนี่ย แต่เราไปขยายสายพันธุ์ของเขาอีกไปใส่เหมยซานแม่แม่แม่เหมยซานเข้าไป มันจะตัวใหญ่
ครับ
ตรงนี้
นี่แหละครับพ่อพันธุ์เพิ่นนั่นนะครับนี่นะแม่นเบิดนี่
ครับ ดูล็อก
พ่อเพิ่นนะครับนี่ครับตัวนั้นก็คือกัน
ครับ มันก็เลยออกมาเป็นสีคล้ายๆกับของบ่าวแอดเลยตรงเนี้ย
ที่ แม่น
สวยมากเลยอ่ะใครสนใจเนาะครับ เลี้ยงไว้ในไร่ในนาในสวน ลองเบิ่งก่อนครับ จากจุดเล็กๆ จากจุดเริ่มต้นนะครับ จนไปกลายเป็นอาชีพนะครับ เนี่ยเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวของเราเพราะว่าอย่างอ่าโซนทางนากงนาแก่ของเราเขาก็มีสวนหยอกสวนยางนี่ให้บ่เลี้ยงตรงนี้ผสมผสาน มีทั้งงัวเพราะมีแต่ตกปุยลุยปุยลุยนะใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะเบิ่งในงัวเพิ่นน่ะเป็นกันเพิ่นเป็นเกษตรกรโดยตรงเลยเนาะพี่พี่น้องเบิ่งในงัวเพิ่นก็มีแต่ตัวงามเพิ่นผสมผสานเบิ่งแน่
ท้องท้องนะครับนี่ครับ
อืม เนี่ย
หนึ่ง สอง
ครบวงจรนี่พานปลัดเพิ่นน่ะ นี่ก็เลยปลัดปลัดสุขสันต์เนาะครับ
สาม
เนี่ย บ้านด่านสาวคอยเนาะตรงเนี้ยเบิ่งแน่เนี่ยเบิ่งแน่นะ
ครับ
เพิ่นเป็นปลัดอยู่อำเภอศรีสงครามเนาะครับ
สีสงครามครับ
เนี่ย เพิ่นก็ยังมักเกี่ยวกับการเกษตรเกษตรเด้พี่น้องเบิ่งแน่คักหลายดีหลาย เบิ่งแน่ เพิ่นก็บ่ได้ห่วงวิสอกวิชาเพิ่นบอกนำเบิ่งให้เบิ่งมันเบิ่งแน่บ่าวแอดมาเยี่ยมมายามเบิ่งแน่เนี่ยใครสนใจเนาะคอกหมูป่าบ้านๆเห็นไหมท่านปลัดเพิ่นพามาเบิ่งเนี่ย ติดต่อสอบถาม เดี๋ยวเอ่อ เพื่อนบ่าวแอดก็มีความสนใจอยู่เมื่อวานนี้ก็มาด้วยกัน แต่ท่านไม่ว่างเนาะก็เลย อ่าว่าจะมาวันนี้ก็เพื่อนก็ไม่ว่าง เดี๋ยวจะ ตรงเนี้ย สนใจ เดี๋ยวบ่าวแอดก็ จะ ส่งไปให้นะครับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง เนี่ย มีแล้วลูกหมูเยอะนอกจากจากที่บ่าวแอดเลี้ยงไว้แล้วดีในคอกของบ่าวแอดมันจะอ่า ไม่มีเนาะ เราก็จะมาเอาคอกนี้
ครับ
เนี่ย เราจะมาเอาคอกตรงนี้ส่งไปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย คอกหมูป่าบ้านๆ พ่อพันธุ์ดูร็อกผสมป่าเนาะครับเนี่ยเบิ่งในเพิ่นข้ามสายพันธุ์ของเพิ่นอยู่ตรงนี้
แม่นครับแม่น
ตรงนี้ก็ อ่า จะเป็นรายดงรายได้ใครสนใจเนาะครับเนาะ ที่จะมา อ่า ทำเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูป่าเพื่อเสริมสร้างอาชีพเสริม เนี่ย นอกเหนือจากเพิ่นเลี้ยงงงเลี้ยงงัวเบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่งัวเพิ่นก็มีแต่โตคักๆพี่น้อง สนใจเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย บ่ได้อ้างเลยพี่น้อง แต่เป็นความจริงเนาะครับ เนี่ยบ่ได้อิงนิยายจาก อ่า ฟาร์มหมูป่าของ เอ่อ ปลัดสุขสันต์บ้านด่าน สาวคอย ตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมของเราเบิ่งแน่นี่ครับ นี่ท่านปลัด เนี่ย พี่น้อง เพิ่นมักทางการ อ่ากระทรวงเกษตรเพิ่นนะ เพิ่นกำลังจะเริ่มให้อาหงอาหารได้พี่น้องบัดนี้เบิ่งแน่นี่ สุดยอดนะครับ เบิ่งแน่ เนี่ย อาหารก็อาหารแบบง่ายๆเนาะครับ เบิ่งเพิ่นให้เบิ่งแน่นี่
ข้าวต้มรำ
อืมข้าวต้มกับลำเพิ่นให้นะ แล้วแต่อ่าเรามี
แล้วแต่
เอ่อ สภาวะในเอ่อ
ครับ
อาหารอยู่ในใกล้เฮาเนาะ
แม่นครับแล้วแต่วัตถุดิบ
เนี่ย ง่ายๆ วัตถุดิบของเฮาน่ะเบิ่งแน่
เตรียม
เนี่ย บางวันก็ต้นกล้วยสับเพิ่นว่า เบิ่งแน่ ปลัดสุขสันต์บ้านด่านสาวคอยเนี่ย เบิ่งแน่ อืม เพิ่นก็ซอยกันให้เอาองอาหาร โอ้ย ดีหลายคักหลายพี่น้อง เนี่ย อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำไมถึงผอม เพราะว่าเพิ่นก็ผ่านการ อ่าได้ลูกมาแล้วคลอดลูกมาได้พี่น้อง
เออคลอดลูกครับ
เออ แล้วสักพักเพิ่งจะสัปดาห์เดียวเองเด้
ครับ
เนี่ย
เพิ่งแยกลูกครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้เพิ่นก็จะแยกเนาะ เพิ่นก็จะเลี้ยงแบบบ้านๆ เบิ่งแน่เนี่ย อืม ง่ายๆ เนี่ย เบิ่งเอาเนี่ย วันนี้มาเที่ยวบ้านด่านสาวคอยนะ เนี่ย อ่า ทั้งต่างประเทศต่างประเทศเห็นแล้วก็มากนะ ทั้งประเทศโลกประเทศลาวขอบคุณทั้ง เอฟ เอฟ ซี ไปนะ เดี๋ยวบ่าวแอดศึกษาก่อนเด้อ อ่า ที่อยากได้พันธุ์ อ่า หมูปกหมูป่า อ่า ลูกหมูลูกหมู ไปหลอกไปเลี้ยงเบิ่งแน่นี่ ตะมุตะมิเนี่ย เบิ่งแน่ อืม มีแต่โตอ้วนๆ ไปลอยไปลอยอยู่พี่น้อง อืม เนี่ย ก็ เอ่อ อยู่บ้านด่านสาวคอยของเฮามาง่ายๆ ติดถนนดำเลย หรือว่าสิทักสิทายเนาะ อ่า มาทางหาเบ้าออกเบ้าแอดก็ได้เนาะครับ ว่า อ่า เป็นจังไดเนาะครับ เนี่ย เพิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นก็เลี้ยงเบิ่งแน่นี่ คอกเพิ่นก็เฮ็ดเสริมไว้ เพื่อเพิ่นจะ ปล่อยให้เกษตรกรไปพร้อมแล้วเพิ่นก็หาเข้ามาใหม่อีกนี่เห็นบ่เนี่ย พ่อพันธุ์ของเพิ่นเนี่ยเกษตรกรโดยตรงเลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆของเราเนาะแต่ถึงเพิ่นจะเป็นข้าราชการแต่เพิ่นก็บ่ได้ทิ่มตรงนี้เห็นบ่เนี่ยเป็นอาชีพเสริมเนี่ย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเพิ่นยังว่าเก็บเล็กผสมน้อยนะครับตื้มกันพี่น้องสิบบาทยี่สิบบาท ความคิดความอ่านของคนอีสานบ้านเฮานะเห็นบ่อ่ามีทุนอยู่ห้า ห้า ห้า ห้าบาทเฮ็ดจั่งใดเราจะได้เงินสิบบาทแบบนี้นะครับคิดแบบนี้ เบิ่งแน่ เพิ่นให้อาหารโอ้ยคักหลายไผเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอดได้เด้อครับเด้อเนี่ย เนี่ยสนใจมาสายพันธุ์ตรงนี้เนาะไผสนใจ พันธุ์หูตั้งเด้พี่น้องแต่พันธุ์หูตกที่บ่าวแอดไปหลายๆคอกเนาะไปเห็นก็ไม่ตอบโจทย์ให้บ่าวแอดเท่าไหร่เนาะครับ
หูตั้งครับ หูตั้งมัดครับครับ
อันนี้มันจะเป็นพันธุ์หูตั้งป่าผสมมาดูร็อกเนี่ยตรงเนี้ยบึกบึน พันธุ์เนื้อแล้วก็บ่เป็นเป็นมันหมูป่า เนาะครับเนี่ยตอบโจทย์หลายเดี๋ยวนี้คนนิยมหลายครับไปเป็นการเป็นงานเนาะครับทักมาได้เลยตรงเนี้ยอยากได้เนาะครับ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆของอ่า ปลัด อ่าสุขสันต์อยู่บ้านด่านสาวคอยตำบลบ้านด่านสาวคอย อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมเฮาเรียบร้อยเนาะครับมีครบวงจรเลยเนาะครับใครสนใจเนาะครับทักทายเราจะบ่าวแอดจะให้เบอร์โทรเบอร์โทรไว้เนาะครับวันนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปบุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมนะครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อมอกอมใจน้ำคือเก่าไปเลยเด้อครับเด้อหักหลายแพงหลายครับสบายดีคร
สวัสดีครัับ
บ